สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน คลิปนี้ผมจะพามาดูทองคำนะครับ ทองคำกองมหาศาลนะครับ ถือว่าเป็นกองที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เป็นว่าได้นะครับ ทองคำดูนะครับ ว่าจะใหญ่มากเท่าไหร่ ดูมาดูกันนะครับ นี่ครับทองคำ <laughs> อันนี้คือมาทองคำ ทองคำอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้มากขนาดนี้เออพระเจ้าจอร์จ ให้ตายสิกิฟซี่ อันนี้มันทองคำหรือข้าวสารข้าวเปลือกเนี่ย โอ้ ตอนแรก ผมตอนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเทวดาเขาก็ถามนะ ถามว่าคุณจะไปเกิดที่ตรงไหน มันเราก็มองมาเห็นหิมะ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ โอ้โหตรงนี้มันน้ำเยอะเราไม่เกิดดีกว่า พอดีก็มองมาเห็นป่าข้าวครับ ทุ่งนาทุ่งข้าวเหลืองอลาม คิดว่าเป็นทองคำนะครับผมขอเกิดตรงนี้ก็แล้วกันท่านเทวดา กระโดดลงมาเลยครับปิ้วตุ่ม ในที่สุด มันก็เป็นกองฟางครับมันไม่ใช่กองทองคำ ในที่สุดเราก็เกิดผิดที่ แต่ก็คิดไปคิดมา ถือว่าอันนี้เป็นทองคำที่แท้จริงก็แล้วกันนะครับ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่เลี้ยงชีวิตนะครับข้าว ข้าวเปลือกข้าวเปลือกโอ้ข้าวเปลือกข้าวเจ้าด้วยนี่ ดูครับอันนี้เนี่ย อันนี้มันส่วนเกิน ดอกหญ้าติดมาด้วย ข้าวเอ้ยข้าวสุก จะต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ชาวบ้านลำบากนักหนา ข้าวครับ ข้าวก็ราคาถูกถูก นะครับ ข้าวเปลือก แต่พอเป็นข้าวสารมาแล้วก็แพงแพง นี่ครับเป็นการ เอารัดเอาเปรียบ ผู้ผลิต ทำไมชาวนาถึงไม่รวย ก็เพราะว่า ชาวนาเป็นคนทำ ชาวนาไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคาเอง แต่มีนายทุนเป็นผู้กำหนดราคาให้กับชาวนา ข้าวมันเลยราคาถูก แบบนี้ไม่เป็นธรรม ท่านเปา ท่านเปา โปรดให้ความเป็นธรรมกับชาวนาด้วยนะครับ ผมว่าเอาแล้วครับคลิปนี้ก็มาดูทองคำแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็กำลังจะ ให้มันตากแห้งก่อนนะครับแล้วก็จะเก็บใส่กระสอบ เอาไว้กินนะครับ ไม่ได้เอาไปขายนะครับ ทำไว้เพื่อกิน ไม่ได้ทำไว้เพื่อจำหน่ายนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ